สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แก๊งกู๊ดเกมครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Once Human นะครับ ครั้งหนึ่ง ฉันเป็นมนุษย์ เคยเป็นมนุษย์นั่นแหละ มาวันนี้ สาระหน่อยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมา หาเจ้าสัตว์สีเหลืองๆเนี่ยครับ เห็นไหมเนี่ย เหลืองๆตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกว่า หาตรงไหนนะสำหรับคนที่ เล่นวันแรกเลย <laughs> โอเค สิ่งแรกที่เราจะต้องเตรียมไปนะครับ ก็จะเป็น ปืนนะครับ เดี๋ยวนะ ผม เดี๋ยวขอคราฟกระสุนปืนก่อน เอาสัก 15ก็แล้วกัน มันจะได้ไม่รอนานนะ โอเค แล้วก็จะเป็นปืนนะครับ ผมมีปืนอยู่ ผมก็จะเอาปืนนี้ไป ปืนม่วง แล้วก็ปืนสั้นนะครับ ปืนสั้น สีทองนะ แล้วก็มีด โอเค มีด แล้วก็จะเป็นยาครับ เห็นไหม ตรงล่างซ้ายอ่ะ โอ้ ล่างขวา ยา แล้วก็ เดี๋ยวนะ ผมหาอะไรไปเสริมอีกก่อน น้ำเรามีแล้ว อันนี้วิ่งเร็ว เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปดีกว่า เดี๋ยวรอให้มันเต็มสักครู่นะ เดี๋ยวผมก็จะคราฟ เนี่ยคือกระสุน ปืนนั่นแหละ ปืนหนักอ่ะ ปืนกลหนักอ่ะ หรือเปล่าวะ อันนี้ SMG นะ อันนี้จะเป็นปืนสั้น โอเค ไป ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ 2,800 ลูกเลยนะ เห็นไหม ข้างล่างขวา 2,800 ปืนสั้น 1,300 นัด แล้วก็จะเป็น มีด โอเค ผมพูดหลายรอบแล้ว กด G ขึ้นมา แล้วเราก็จะเสกมอไซค์มาปั๊บ ขึ้นรถ เนี่ยครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะเป็น เหมือนให้ตีบอส เดี๋ยวเราไปกันเลย ไป ยังไม่ได้ สักครู่สักครู่โอ้ย ถ้าใคร ยังไม่มีรถก็วิ่งเอาไปได้นะแต่ ผมแนะนำว่าให้เอาปืนไปด้วยก็จะดีมากๆ หรือถ้าใครอยากฝืนโชคชะตาก็ได้ โอเคไป ขับรถแล้วมันยิงด้วยไม่ได้นะครับ เสียใจ เนี่ยถึงตรงนี้ เดี๋ยวนะผมจะบอก เราขับ ขึ้นมานี่ป๊าบแล้วก็ เลี้ยวขวา ตรงเลยตรง เสร็จเราขวาอีกทีเอ้ย มา เฮ้ย เฮ้ลงรถ เดี๋ยวขอลองปืนหน่อยนะ โอเคดีมาก ตรงนี้มอนมันจะให้เป็นทองแดงหรือเปล่าวะ หรืออะไรนี่แหละผมก็ไม่ค่อยรู้ว่ามันคืออะไร กระสุนเรามีเยอะครับอย่าไป กัก แต่ถ้าจะให้ดีนะตรงนี้เอามีดฟันเอาเลย โอ๊ย แย่ละผมลืมดูเอาใหม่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  <laughs> ลืมดูเฉย เอาใหม่ เอ้ยปืนนี่หว่า โอ้ยตายละ ไปเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไปเลย เอ้ย ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง โอเค แม่ เฮ้ยยังมีอีกเหรออยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อ๋อข้างบนเจอแล้ว เอ็งสินะ ที่จริงไม่ต้องเล็งไม่ต้องกดเล็งก็ได้มันยิงยาก เห็นไหม แป๊บเดียวผมใช้ยาหมด ไปดีกว่า ดื่มดื่มดื่ม ดื่มดื่ม โอเค ดื่มเสร็จเตรียมตัว เราจะเข้าไปบวก แล้ว เนี่ยตรงนี้มันจะมีโต๊ะคราฟอยู่นะ คราฟอะไรดี ยัง แต่ขอคราฟอันนี้หน่อยเถอะ ไม่ไหว ไปกัน ไปกัน เอ๊ะผมไม่เข้าใจเลยว่า มันเป็นอะไร อันนี้คืออะไรเนี่ยนานแล้วนะไม่เห็น กินกินกิน เพิ่มสปีด ยานี่ก็จะหมดแล้ว อันนี้คืออะไรวะ เนี่ยครับเห็นไอ้ก้อนๆนี้ไหม เราจะไป Enter บุกเดี่ยวเลย ถ้าใครมีทีมก็เอาทีมมาแต่ว่าผมไม่มีผมใช้เดี่ยวเลย
Help. Help me. Shouldn't have tried to take what was yours.
Forgive us. Forgive us. Forgive us. You are truly a great one.
เนี่ยครับมนุษย์ต่างดาวมัน สิง ปืนมินิกัน
Even without their submission.
โอ้โหหวนชิบหาย โอ้โห หยองอย่าหยอง หยองเกิน สรุปมึงจะขู่มึงจะขำเนี่ย นี่ยิงมันเลยครับยิงเปิดก่อนได้เปรียบ จะร้องทำไม ฮะ เฮ้ยมันยิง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  บัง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  เฮ้ยมันล้มมันล้มมันล้ม เดี๋ยวต้องลองปืนใหม่ก่อนไม่ใช่มีดไม่เอามีด เฮ้ยมันขึ้นข้างบนเนี่ยถ้ามันขึ้นข้างบนตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้มันยิงไม่ได้นะโอเค มันจะให้เรา ยิงไอ้ เนี่ยยิงไอ้นี่ก่อน โอเค มันจะมีอยู่ตรงนั้นด้วย อย่าประมาทครับเติมเลือดเรื่อยๆฮะ กระสุนก็หมดเร็วเกินว่ะเฮ้ย ตาย ตายแล้ว ถ้าเรายิงไอ้นี่ตายมันก็ตายเหมือนกัน ลุยลุย โอ้ย เนี่ยเลือดจำเป็นมากเลยนะ แต่ไม่ต้องกลัวครับเรามีไอ้นี่อยู่ เดี๋ยวนะ เนี่ย บึ้มเอาไปบึ้มเลย เออยิงต่อ เฮ้ยลบลบลบเออ ล่วงล่วง เราอะล่วง เนี่ยปืนนะเนี่ยไปเก็บมาได้นะแต่มันยิงช้าวะไม่เอาดีกว่า ไม่ดีอ่ะเอาแค่ปืนสั้นก็พอ รู้สึก เนี่ยแหละแค่นี้แหละ โน่นอีกฝั่งนึง ดูเลือดพยายามดูเลือดนะ โอเคมันตายแล้ว เหลือเลือดมันเหลือ2เปาะ พยายามยิงไอ้ตรงเหลืองๆมันเห็นไหม เอากระสุน เติมเลือดเรื่อยๆนะ ใจไหม เลือดก็หมดแล้ว ชีวิต เฮ้ย โอ้ยเกือบแรงนะเนี่ย เอออยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ มันไม่ยากหรอก ตายซะ แค่นี้แหละ เห็นไหม Victory เนี่ยครับ ถ้ามัน ครั้งแรกนะถ้ามันตายปุ๊บมันจะมีไอ้ตัว เป็นไข่ไอ้ตัวเหลืองๆนะที่บอกไปแล้วมันก็จะมีไอ้นี่ด้วยซึ่งมันก็ได้เงินเยอะอยู่200 Energy Link
ได้อยู่นะ
เดี๋ยวพอเรามากำจัดมันเสร็จแล้วใช่ไหม เราจะออกครับทีนี้ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทางออกมันอยู่ตรงไหนนะไป เรียบร้อยทีนี้เราก็ออกได้แล้ว เนี่ยจำไว้นะตรงนี้นะ เนี่ย โชว์ไปทีหนึ่งปั๊บ สุดยอดเลย โอเคครับ มา เสร็จแล้วก็กลับ แล้วตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะครับก็ ผมจะมาบอกวิธีการค้าปืนนะ อย่างแรกนะครับให้กดไปที่ตัว O ครับผม กดไปที่หน้าคนนะแล้วก็มาอันที่2ครับเนี่ยเห็นไหมมันจะใช้ ไอ้เหมือนเป็นสาย DNA กับ อันนี้เหมือนเป็นเหรียญเงิน ใช้มันก็ ถ้าเป็นเกมทั่วไปก็เป็นเหรียญเงินนั่นแหละ ส่วน DNA เนี่ยจะได้จากการเลื่อนระดับนะครับ เนี่ยครับเรามาปลดอันนี้ ปลดล็อกอันนี้ปั๊บ เราก็จะได้ตู้ค้าแบบนี้มา แล้วเรากดอีกปั๊บเราก็จะได้ตู้เนี่ย ตู้ค้าปืนอ่ะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือ ธรรมดานะ กดนี้ ปลดอันนี้ปุ๊บ เราจะให้ตู้ค้าปืนแล้วก็ ตัวนี้ด้วย ชิ้นส่วน ให้เราไปหาเอา นะถ้าที่จำได้นะ เดี๋ยวจะบอกว่าวิธีหาปืนทองแบบเนี้ยหายังไงนะ เห็นไหมที่ผมถืออยู่เนี่ยปืนทองเนี่ย เดี๋ยวจะบอก เนี่ยให้เรานะครับ ไปรอบๆเนี่ย เห็นไหม ที่ผมไปมาแล้วเนี่ย มันจะได้รับชิ้นส่วนมา เป็นชิ้นส่วนปืนแล้วเราก็มาปลดล็อกเอา นะ เนี่ยถ้าเราปลดแล้วเราก็จะได้ตู้นี้มานะครับวิธีการสร้างตู้นี้ก็ กดตัว B ขึ้นมา กดตัว B แล้วคลิกขวาครับ กดมาที่ตัวเนี้ย เนี่ยครับเห็นไหมอันนี้หรืออันนี้วะ อันไหนนี่แหละลองหาดู เนี่ยเห็นไหม เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะบอกวิธีหา เห็นไหมไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย ผึ้งเนี่ย ผึ้งเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวจะบอกว่ามันอยู่ตรงไหนนะ โอเค คลิปนี้ก็ bye bye เนี่ย โชว์ไปหนึ่ง step เนี่ย เป็นไง ผมรู้ทุกคน ก็อยากได้แบบนี้ใช่ไหมล่ะ เออ ไปจริงๆแล้ว ผมลืมบอกนะ ว่าถ้าเราไปได้ชิ้นส่วนปืนมาแล้วถ้าเราหาไม่เจอนะครับ เนี่ย กดตัว O ขึ้นมาครับ เนี่ยเรากดมาที่ตรงนี้นะ มันจะมีขึ้นรูปปืนอยู่ให้เราคลิกไปแล้วก็กดตัว F นะครับผม แล้วมันจะปลดล็อกไปอยู่ในตู้คราฟตรงนั้นของเราเนี่ย